ติดแร็คหลังคารถยนต์ในงบหลักพันพร้อมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านและมีคู่มือติดตั้งภาษาไทยไปให้บอกเลยว่าไม่มีการเจาะใดๆทั้งสิ้นการติดตั้งใช้เวลาไม่นานเกินรอพร้อมทำความเร็วได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ครับบุกมาที่กรุงเทพนะแต่เอาเจ้า Civic FC คันนี้ครับมาแอบ modify อ่าเพราะว่าโปรเจกต์ช่วงหน้าร้อนเราน่าจะเอารถยนต์ออกมากกว่ามอเตอร์ไซค์สองล้อนะครับแล้วก็เป็นสภาพแบบนี้ด้วยนี่ยังแบบเอียงคอยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับบุกมาที่ เค เค Duplex นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ช่วงโซนไหนอะพี่
อ่าตรงนี้อ่าอยู่บนถนนจันทร์
จัน
จันทร์ซอยสิบหก
จันซอยสิบหกนะครับ
ครับ อ่าเขตสาทร
อ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมไปเจอพี่แกในแอปส้มนะครับค้นหาตัวแร็คติดหลังคาซึ่งน้อยไหมพี่ทรงรถเก๋งเอามาติดอย่างเงี้ยหรือว่าก็เยอะ
จริงๆเยอะเหมือนกันนะครับรถเก๋งใช่
เยอะใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวนี้คนใช้ใช้รถค่อนข้างอเนกประสงค์นะอ่าทั้งใช้ชีวิตประจำวันใช้ไปแคมปิ้งใช้อะไรหลายอย่าง
อืม
ครับผม
แล้วอันนี้ถ้าแบบผมติดเสร็จอะน้ำหนักโดยรวมมันเพิ่มประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าถ้าตรงเนี้ยรวมแหลกรวมทุกอย่างแล้วประมาณสิบกิโล
สิบกิโลเองเหรอ
ใช่ครับประมาณสิบกิโล
เฮ้ยทุกคนไม่เยอะนะครับตอนแรกผมคิดว่าห้าสิบ <laughs> อันนี้นะครับทุกคนก็กรณีจัดส่งนะครับทางร้านก็จะมีแบบเป็นคู่มือเป็นภาษาไทยสามารถประกอบเองได้เพราะว่าหลักๆแล้วทางร้านก็จัดส่งเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็แบบเข้ามา walk in เข้ามาประกอบที่นี่ก็ได้
อ่าได้เหมือนกันครับมาติดตั้งที่นี่ก็ได้
อ่านี่คู่มือเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับนี่มีให้หมดเลยอ่ะส่วนอุปกรณ์ก็จะส่งไปกล่องเดียวแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับข้างในก็จะมีชุดแหลกนะครับชุดอุปกรณ์แหลก
ชุดอุปกรณ์แหลก
ใช่ครับ
นี่นะครับสองชิ้นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
อ่าแล้วก็เป็นชุดถาด
ถาดซึ่งถาดทางร้านมีเป็นแบบนี้กับแบบนี้
ใช่ครับ
ซึ่งแบบนี้กับแบบนี้ถ้าตัวนี้คือการมัดของอะไรจะ
คือมันเป็นทรงสูงแหละเวลาเราใส่ของเราก็รู้สึกมั่นใจกว่า
มั่นใจกว่า
อ่า มั่นใจกว่านะครับส่วนอีกทรงหนึ่งนะครับก็จะเป็นถาดอ่าข้อดีก็คือเรื่องเรื่องความเรียบสวยงามนะครับแล้วก็เรื่องเสียงลมครับเรื่องเสียงลมก็จะเบากว่าเนื่องจากว่ารูปทรงเนี่ยการปะทะของลมมันน้อยกว่า
ก็จะเป็นตัวนี้ อ๋ออ่านี่นะครับก็มีให้เลือกแบบนี้ครับส่วนขนาดก็มีหลายขนาดอีก
อ่าครับผม ใช่ครับมีหลายขนาด
อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นรถ
ใช่ครับแล้วแต่รุ่นรถนะครับมีตั้งแต่ใส่สำหรับเก๋งเล็กนะครับไปจนถึง
อ่า
เอส ยู วี หรือรถตู้เลยนะครับ
โอ้ เลือกได้นะครับ
ครับผม
อ่าซึ่งเขาจัดส่งก็กล่องใบเดียวแบบนี้เลยนี่ครับอันนี้ก็เป็นถาดตัวที่ผมเลือกซึ่งผมเลือกตัวนี้เพราะว่าลดการปะทะลม
อ่าครับผม
ส่วนการมัดการอะไรใช้งานได้ปกติ
ครับผม
อ่านี่ครับเขาจะส่งแบบนี้แล้วก็คู่มือแบบนี้นะครับนี่ไปกล่องเดียวแบบนี้เลยอ่าอันนี้คือครบแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
นี่ครับนี่เขาจะเป็นแบบนี้ชุดประกอบ อ่ะโอเค แต่ว่าของเราวันนี้เราเอามาที่ร้านนะครับ ขึ้นงานกันที่นี่ เดี๋ยวให้ดูว่าติดตั้งแบบไหน ปกติใช้เวลานานไหมครับ
อ่าประมาณสี่สิบห้านาทีครับสี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาที อ่า โอเค มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกที่แบบว่าหนีบ ใช้แบบหนีบเอานะครับ แล้วมีโอกาสหลุดไหมเนี่ยพี่
ก็ ถ้าล็อกไม่แน่นก็หลุดครับ <laughs> ผมก็ต้องตอบตรงๆใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่ถ้าล็อกแน่นก็คือหายห่วง คือวัดระยะห่างนะครับ สองข้างก็เท่ากัน
หกสิบสองมิล
นี่นะครับ Civic FC แบ็กระยะห่างใช้ หกสิบสอง นะครับ ดูเอาชัวร์ที่สุด ร้อย นี่แล้วก็สอดตัวเหมือนเข็มกลัดนะครับ ฟิลเข็มกลัดเลย อ่า
อยู่ตั้ง ดึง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  อ่าโอเคเดี๋ยวมิ้นดึงนะ มิ้นดึง โอเค
อ่าดูพี่เขาโยกให้ดูนะครับ อันนี้ครับก็เป็นขั้นตอน วัดระยะห่างนะครับ เพื่อเราจะเตรียมล็อกเข้ากับแร็ค นี่คือแบบถ้าเคลื่อนก็คือเอียงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ต้องตั้งให้ตรง
<laughs> ตั้งให้ตรงนะครับ
ครับ
ให้ตรงที่สุด ก็ใช้ตลับเมตรนั่นแหละเพื่อความชัวร์ อ๋อ เป็นแบบ หนีบเข้าหากัน
ใช่ครับก็เป็นอันนี้เป็น U-bolt นะครับ
อ๋อ
คล้องกับตัวเพจ ตัวเพจของถาดเนี่ยแล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเลยครับ
นี่นะครับ
ก็ เป็นวิธีการที่ ง่ายและได้ผลนะ
ง่ายเลยอ่ะ
ง่าย
คือตอนนี้นะครับ เจ้าแหลก ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือ รุ่นเนี้ยมันประกอบไวมากนะครับ แต่จะมีรุ่นที่แบบว่าประกอบถึงกับ สี่สิบห้า นาทีที่พี่เขาบอกอ่ะ มันก็มีนะครับ แต่สำหรับเจ้า Civic FC และถ้าเราเอาเป็นแหลกตัวเนี้ย บอกเลยไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้ว พี่รบกวนโยกให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อ่าได้
ว่าแบบ อ่ะ
ให้ให้จอมพลังผมโยกอ่ะมิ้น
ได้ครับ เพราะผมโยกไม่ไหวไง
<laughs> อ่ามา
พี่มาโยกฝั่งนี้ดีกว่า ให้เห็นเลยเนี่ย ผมถ่ายอยู่ฝั่งนี้ไง อ่ะ อันนี้เราให้พี่เขาโยกให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง โห ดูดิ คือแบบ แน่นไม่แน่นก็ดูนะครับ <laughs> โอเคครับพี่ ก็คือ ถาดชุดเนี้ยก็ตีไปเลยว่ารับน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า กิโล
ครับ เจ็ดสิบห้ากิโลครับผม
อ่า เผื่อวิ่งเผื่ออะไร
อ่า
แล้วอย่างอย่างผมแบบขับทำความเร็วอย่างเงี้ยพี่ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับขับเต็มที่เลยครับ
ไม่มี อ่า โอเคเดี๋ยว
อ่า
test ให้ดูนะครับเดี๋ยว
ได้ครับ
test ให้ดูว่ามีปัญหาไหม
อ่า
นี่นะครับ แต่พี่เขาการันตีแล้วว่าไม่มี
ครับขับเปล่าวิ่งไปเลยครับสองร้อย
ฮะ <laughs> สองร้อยนะครับ
<laughs> ไม่ดีครับไม่ดีขับเร็วไม่ดี
อ่า โอเค แต่ถ้าเป็นตัวนั้นก็จะมีเสียงลมใช่ไหมพี่ ถาดที่แบบมี
อ่าจริงๆอันนี้ก็มีแต่จะน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่าครับมีเหมือนกันนะครับแหลกแหลกทุกชนิดเนี่ยติดไปมีเสียงลมแต่ก็จะน้อยกว่า
อ๋อ อ่า โอเคแล้วก็อันนี้นะครับ
นะครับ
เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านนะครับ เดี๋ยวแบบใครสั่งไปแล้วไม่ได้สงสัย ก็คืออันนี้ต้องมาที่ร้าน
ใช่ครับมาที่ร้านมาติดตั้งที่ร้าน
อ่าถึงจะได้
นะครับ
อันนี้เป็นตะข่ายคุมของ
ถึงได้ตัวนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ ก็ถ้ามาที่ร้านถึงจะได้ไปนะครับ แต่ถ้าสั่งก็คือได้แค่ชุดแรก
อ่าใช่ครับถ้าสั่งในแอปไว้ง่ายก็จะได้แค่ชุดแหลก
แค่ อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดมาสั่งตรงกับที่ร้านนะครับก็จะแถมตะข่ายจะส่งฟรีนะครับแล้วถ้ามาถ้ามาที่ร้านเลยก็คือติดตั้งให้ฟรีเลย
อ่า นั่งให้ฟรีเลย
อ่าใช่ครับ
อ่า นี่นะครับ ก็สอบถามดูว่ารถแต่ละรุ่นควรใช้ขนาดไหน
อ่า
เพราะว่ามัน ผมจะบอกยังไงดีอะ ถ้าเราเอาเอาเอาใหญ่ไปก็มีปัญหาไหมพี่
อ่า
แบบใหญ่ไปเกินตัวรถเลยอย่างเงี้ย
อืมจริงๆถ้าเท่าที่ทราบกฎหมายเนี่ยคือไม่ให้เกินขอบกระจก
อ๋อมีมีกฎหมายตรงนี้ด้วย
อ่ามีกฎหมายครับ
อ๋อ
คืออันเนี้ยไม่ไม่ต้องไปแจ้งขนส่งนะ
ไม่ต้องเลย
ก็คือติดติดตั้งได้เลยนะครับไม่ผิดกฎหมายใดๆเพียงแต่ว่าอย่าให้มันเกินขอบกระจกหน้าหลัง
อ๋อ
นะครับแล้วก็ไม่ให้มันเกินให้ไม่ให้มันกว้างกว่าตัวรถ
อ๋อ ก็คืออันนี้คือไม่มีปัญหากับขนส่งแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีสามารถติดตั้งได้ใช้งานได้ครับ
อ่า โอเค อันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับ
ครับผม
เพิ่งรู้เลย
ครับผม <laughs>
นี่ครับ เราลองเทสนะที่ความเร็ว ร้อยสามสิบละ ไม่รู้ว่ากล้องมือถือจะได้ยินเสียงลมหรือไม่นะครับ เสียงลมที่ได้ยินก็เป็นประมาณนี้ อ่า ที่ความเร็ว ร้อยสี่สิบ นะครับ รถยังคงนิ่ง ไม่มีอาการใดๆนะครับ เอ่อ ให้คุณนายมาลองขับนะครับ ให้คุณนายมาลองขับ ความเร็วที่ ร้อยห้าสิบ เด้กดไปอีก นั่นแหละ ร้อยห้าสิบ นะครับ ยังนิ่งๆนะครับ นี่ขับมือเดียว ทดสอบความนิ่งของเจ้า Civic FC ที่เราติดแร็คมานะครับ อ่า ร้อยหกสิบ นะครับ ยังนิ่งอยู่ไหม ไม่มีอาการเหวี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้ โอเค ติดใจ ติดใจ เหยียบใหญ่เลย ให้เหยียบแล้วเหยียบใหญ่เลย ดู อ่า นี่ครับ เสียงลม เห็นไหมทุกคนยังเห็นไหม แร็คยังอยู่นะครับ แร็คยังไม่ไปไหนนะ <laughs> แท็กยังอยู่นะครับ ก็แบบประมาณนี้ โอ้ไม่คืนเลยเหยียบได้เหยียบเลย เออ